นายกอุ๊งอิ๊งอะครับจะเป็นยังไงบ้างคืออยากให้ลาออก
เอ่อ
ไม่อยากให้ตก
ผมคิดว่าเป็นปัญหาครอบครัว ครับ ถ้าเราเราอยากไปพูดว่ามีความสามารถบริหารอะไรอย่างไรนะ พูดไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะเขาก็มาอย่างนี้ ที่เขาเลือกมาเนี่ยเขาไม่เลือกเพราะว่านายกปัจจุบันเนี่ยเก่ง แต่เขาเลือกเพราะเป็นลูกคุณทักษิณ พูดง่ายๆคือพ่อกำหนดมาเพราะนั้นเราจะไปหวังว่า จะ แนะนำยังไงคงไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เป็นแต่เพียงว่านี่เขามาจากระบบครอบครัวความจริงมีต่างชาตินะแม้กระทั่งสิงคโปร์เคยถามผมว่าประเทศไทยมันมานี้เป็นอย่างนี้ได้อย่างไรนะ ผมก็บอกว่า มันมาจากระบบครอบครัว แล้วบังเอิญพรรคการเมืองที่มีเสียงเหล่านั้นก็ แล้วแต่ครอบครัวนั้นสั่ง ก็เลยเป็นที่มาเหล่านี้ เขาไม่ได้เลือกคนเข้ามาเพื่อทำงาน เพราะความสามารถแต่เขาเลือกมาเพราะอยู่ในครอบครัวนี้เพราะฉะนั้นคนอื่นที่มีความสามารถมากกว่านี้เขาก็ไม่เอา อันนี้คือที่มาอันนี้อันนี้คือความจริงของบ้านเราที่ต้องยอมรับซึ่งประชาชนคนไทยผมว่าคงไม่มีใครเห็นด้วยมากนักแต่ว่า พรรคการเมืองที่มีเสียงข้างมากเขา ยอมรับเพราะว่าถ้าไม่รับเขาก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล <laughs> ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเขาต้องยอมรับอย่างนี้เหตุเกิดอย่างนี้ จึงมีพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ปฏิเสธไม่ร่วมรัฐบาลนอกนั้นเนี่ย ไม่ได้แปลกอะไรนะครับถึงยังไงก็เราก็เห็นว่าคงไม่เปลี่ยนอะไรหรอกคนเหล่านั้นคงไม่พร้อมที่ออกไปเพราะคนที่จะออกมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยดูจะยาก ในยุคอย่างนี้ทุกคนอยากจะเป็นรัฐบาลเพราะความเป็นรัฐมนตรี คืออำนาจในการที่จะทำอะไรที่จะพูดง่ายๆการเมืองระบบธุรกิจปัจจุบันนี้ ต้องพึ่งพิงนักธุรกิจนักธุรกิจเขาก็จะให้ สนับสนุนให้กับพรรคการเมืองที่ปฏิบัติตามนโยบายของเขาครับอันนี้ก็คือของจริงที่ผมว่าสื่อมวลชนรู้ดีแต่สื่อเองก็เหมือนกัน <laughs> เพื่อความอยู่รอดของสื่อมีสื่อสักกี่สื่อที่สามารถยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องได้โดยไม่กลัวธุรกิจ ที่มาทำให้สื่อล้ม เช่น ธุรกิจ เขาต้องโฆษณาในสื่อ ถ้าสื่อไม่มีโฆษณาสื่อก็อยู่ยากเพราะต้องเลี้ยงลูกน้องเป็นร้อยๆคนอันนี้เห็นใจนะแต่ว่านี่คือโลกความเป็นจริงว่าในที่สุดสื่อก็ต้องมองข้ามบางอย่างไปไม่กล้าไปวิจารณ์ตรงไปตรงมาเพราะกลัวว่านักธุรกิจจะตัดโฆษณาออกไปเหมือนที่หลายคน ทะเลาะกันในสื่อ เพราะว่าคนหนึ่ง วิจารณ์อีกคนหนึ่งไปเจรจา กับธุรกิจอันนี้ก็คือของจริงก็ขอให้กำลังใจกับสื่อนะก็ชื่นชมหลายคนที่ยังยืนหยัด อยู่กับความชอบธรรมถูกต้องซึ่งในสถานการณ์อย่างนี้ ทั้งสื่อมวลชนนักการเมืองก็ไม่ใช่ว่าสามารถยืนหยัดอยู่ได้ ด้วยความถูกต้องชอบธรรมทุกคน